สวัสดีครับผม เอ่อ พี่น้องแฟนรายการวิถีคนใต้ทุกๆคนนะครับผม ไม่มีอะไรมากหรอกคืนนี้คุยเล่น สนุกสนานกันบ้างนะครับผม อาทีแรกผมตั้งใจจะถ่ายทอดสด แต่ว่า มีข้อจำกัดหนึ่งตรงที่ว่า มีวิดีโอ ที่ว่า ซ้อมไก่ชน ลงไปนานเลยนะครับผม ไล่เดือนเลยก็ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับผม มีการประท้วง แล้วก็ YouTube มันแจ้งมาว่า วิดีโอนั้นละเมิด ละเมิดละเมิดกฎเกณฑ์ของชุมชน ใน YouTube นะครับผมก็เลย มันก็เลย YouTube มันก็เลยปิด การ ถ่ายทอดสด ผมก็เลยไม่สามารถถ่ายทอดสดได้ช่วงนี้นะครับ ก็เลย ไม่ได้คุยกันแบบสดๆบ้างนะนะครับผมยิ่งยากถ่ายทอดสดมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า มัน ได้อรรถรสแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเรา คุยกันตรงไปตรงมา ในขณะนั้น มันต่างจากว่า ลงวิดีโอแล้วก็ค่อยมาตอบคอมเมนต์ทีหลังเพราะว่าบางทีหลังจากผมลงวิดีโอเสร็จ ผมก็ไปตั้งค่าอันนั้นอันนี้แล้วก็ ทำให้มาตอบคอมเมนต์ช้านะครับผมก็เลย บางคนก็ดูวิดีโอจบไปแล้วไปดูเรื่องอื่นแล้วไปเล่เฟซแล้ว <laughs> ก็เลย ไม่ได้ ตอบกันตอนนั้นนะครับผม ก็ไม่เป็นไรก็ ก็จำกัดก็ไม่น่าหรอกครับผมประมาณ สามเดือนนะครับผมห้ามถ่ายทอดสด ไม่สามารถถ่ายทอดสดได้แต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านไป สองเดือนกว่าแล้วนะครับผมก็ จะถ่ายทอดสดได้เหมือนเดิมในเร็วๆนี้นะครับผมก็ รอกันสักนิดนึง นะครับ เอาวันนี้ผม ว่ามาคุยอะไรสนุกสนานกันดีวันนี้ เอ่อ อ๋อให้ดูเรื่องก่อนว่า ว่า ว่าเรืออ่า ของเราเรือของรายการวิถีคนใต้ ถึงขั้นตอนไหนแล้วตอนนี้นะครับผม เปิดไฟให้ดู อ่าไม่เสร็จที่ นะครับ นี่มองเห็นไหมครับผม บังนะเดี๋ยวนะ เอ่อทางไฟนี่ นี่ครับ นะ สวยนะ อ่าสีขาวกับสีฟ้า สลับกัน สวยงามนะครับ เรือรายการวิถีคนใต้เราเดี๋ยวทำธงปักไว้ด้วย <laughs> สวยเนี่ยรับรอง ก็คิดว่าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ อ่าก็น่าจะเสร็จรวมลงน้ำได้ นะครับผมวันนี้ก็ผมก็ ทาซี่เรือครึ่งวัน ครึ่งวันตอนเช้าก็ไป ตกเบ็ดลายชะดูกับลุงจี แล้วก็พี่ ชาลี่ นะครับผมก็ มีปลาบนอยู่หลายตัวมันจับเยอะทีนึงแต่ไม่ติด นะครับผมเราไปกันวันเที่ยงด้วยโลนอย่างเร่งว่างนี้นะ ภาคใต้โลนเลงอย่างนี้บ้านผมฝนไม่ตกมาตั้งแต่นัวปีใหม่ เมื่อคืนก็แปลดมานิดนึง ตักตาเยี่ยวไกลได้แล้ว ต้นไม้ไม่ร่าโลเดียวว่าฝนตก <laughs> นะครับผม ก็เลยไม่ได้ที่ตัวใหญ่ปลาดู ก็เลยกลับมาทาซี่เรือช่วงบ่าย นะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามใกล้จะครบหกหมื่นแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ขอบคุณนานแล้วเดี๋ยวก็ ก็กล่าวขอบคุณ พี่น้องผู้ติดตาม คนเก่าๆที่ติดตามกันมาตลอดตั้งแต่ต้นนะครับผมแล้วก็ ผู้ติดตามใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามา ทำให้ ยอดผู้ติดตามยอดผู้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม นะ ผมมันไม่ใช่เก่งอะไรหรอกครับผมทำไปเรื่อยๆรู้มั่งไม่รู้มั่งไอ้ที่รู้ก็บอกว่ารู้นะไอ้ที่ไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับผม ไม่รู้ก็ไม่ชี้นะครับผมแต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวชี้มั่วเคลิบเราไปนั้นไม่ฟังก็ว่า นะ ในความคิดผมในความรู้สึกผม รู้สึกว่า พี่น้องผู้ติดตามผู้ติดตามดูรายการวิถีคนใต้เนี่ย จากเรารู้จักกันเห็นกันในวิดีโอผ่าน YouTube พอผ่านไปนานๆหลายคนก็มาเป็นเพื่อนในเฟซ แล้วก็ทักมาในไลน์มาเป็นเพื่อนกันในไลน์นะครับผม ผมรู้สึกว่า ตอนนี้เราเป็นมากกว่าแค่ผู้ชมกับผู้ทำรายการแล้ว นะกลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะครับผมวันไหนผมไม่ลงวิดีโอก็ ไล่คนทักโคความมาลุงนัดไปไหน เงียบจังคืนนี้ผันผือไม่สบายไหมหรือว่า ติดธุระอะไรมีปัญหาอะไร นะครับผม นะกลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกลายเป็นคนที่ห่วงใยกัน อาจจะรู้จักกันผ่านวิดีโอใน YouTube เกิดความรู้สึก ที่ดีต่อกัน นะครับผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับผม สำหรับ มิตรไมตรีที่มีให้กัน ตลอดมานะครับผมแล้วก็ทุกวันนะครับผม ก็ เมื่อที่ผมเคยบอกเป็นครับผมน่ารักเป็นแต่ละคนจริงนะครับผม เช้าเช้ามาก็ส่งภาพนั้นภาพนี้มาสวัสดีกันทุกวันนะครับ ก็อย่างหน่อยๆซื้อถึงอะไร เช้ามาปั๊บ มีคนคนหนึ่ง ส่งภาพสวัสดี เช้าวันพุธสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ กลางคืนก็ราตรีสวัสดิ์ นั่นหมายถึงอะไรวะที่เขาส่งมาแสดงว่าเขากำลังคิดถึงเรา นะ ถึงเรา จะเกิดความรู้สึกดีว่า แสดงว่าเขาคนนี้คิดถึงเรา นะครับผม ก็รู้สึกดีมากก็รู้ก็ต้องขอบคุณไว้มากๆตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ดีใจมากที่ว่าทุกคนให้กำลังใจติดตามกันมาตลอดนะครับจริง เรื่อยๆเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะเรือของเราเสร็จก็เสาร์อาทิตย์นี้ได้ลงนามตาม แผนการที่วางไว้ก็ เป้าหมายแรกก็ออกอ่าวไทยก่อนว่านะ นะครับผม วงเล็บ ถ้าคลื่นลมไม่แรงวันนั้น <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ลมแรงโดยเฉพาะวันนี้ วันนี้ลมแรงมากกลางวันตอนผมไปตกปลาชะโด ผมมีที่จอดเรือ ห้าที นะครับที่สำหรับตอนออกอ่าวไทย ก็ ไปจอดบ้านแฟนคลับคนหนึ่ง ที่เที่ยวหาดแก้ว เวลาออกไป ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับการทำมากินของชาวบ้านแถวนั้น ก็คือผมจะใช้เรือลำนี้ ในการหนังท้าย ไปจากเรือลำนี้เพื่อท้ายเขา ทำมากินในรูปแบบต่างๆนะครับผม มันจะได้ภาพวิวที่ ที่มุมกว้างและก็สวยว่ากันกับผมนั่งเรือลำเดียวกับกับเขา ที่กำลัง ทำนู่นทำนี่อยู่นะครับผม จะจะพี่น้องทุกคนจะดูแบบ สบายตาว่านะครับผมเป็นภาพมุมกว้าง นะแล้วก็ ทีที่สองก็ ตอนมาเที่ยว โกโย เที่ยวหลีซาบ ตรงนั้นก็มีบ้านเป็นครับ <laughs> ด้วยตรงนั้น ก็มาจอดฝากจอดเรือไว้ สักสองสามวันเวลามาถ่ายรายการแถวนั้น เป็นที่ที่สองนะครับผม พอถัดมาก็ แถววัวลำพู ผมแถววัวลำพู แต่ว่าลำพู ก็มีหนึ่งที บ้านปะนอบ นะครับผมก็ปล่อยจอดได้สัก สองสามวันนะปะนอบที่ว่า ไปวางกัดลมไปวางกัดปลาวมูยาวๆยี่สิบห้าวัวหนึ่งกิโลนะครับผมวันนั้น ก็ไปปล่อยจอดได้ แล้วก็ที่ที่สามเลยนะแล้วก็ที่ที่สี่ ถ้ามาเที่ยวโซนบางใน นะครับผมบางใน แถวนั้นก็จอดบ้านพี่จ้าง พี่จ้างก็เป็นพรรคพวกเพื่อนพ้องผมรู้จักกันมาหลายปีเลยนะครับผมบ้านแกติดเล่เลย เรียกว่าเรือแกจอดอยู่ก็เหมือนเหมือนจะจอดอยู่ใต้ทุนบ้านเลย นะครับผมก็ปลอดภัย แล้วก็ มาจอดที่ถ้าไปแถวชะเลเล่มไส้ ตรงนั้นก็มีสองทีมีบ้านนาหนองเดชหนึ่งทีหรือว่า บ้านของ พ่อเฒ่าบ่าวเอ็ก นะครับผมข้างผ่านชะเล ตรงนั้นก็ มีด้วย นะครับผมก็ แต่ว่าส่งทีเนียนไม่ไม่เนว่าที่จอดที่ไหนที่แต่ก็จอดได้ทั้งสองทีนะครับผมห้าทีตลอดแนว รอบเลยทะเลลักษมีเล่าสักเกือบเกือบร้อยลูกนะครับผม นะก็ นุกกันแน่รับรองเดี๋ยวได้รับชมกันแบบไม่เบื่อไม่จำเจไม่ซึ้งนะครับผม เล่อันนั้นอันนี้มั่ง ให้หลากหลาย ในวิถีคนใต้บ้านเรานะครับผมไม่ว่าเป็น ยกไส้ว่างกัดอวนปูอวนไส้ นะ ไปเรื่อยๆ นะครับผมตกปลาบางเวลาไม่ได้ใต้เพื่อนกันร่วมนัดโจบ้าง <laughs> โอเคนะนะครับผม ก็แจ้งข่าวพูดคุยเรื่องเล่ากันเกมนี้ก่อนนะ ครับ ลาไปก่อนนะครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคน สวัสดีครับผม